แล้วเบอร์อะไรครับเบอร์แปดมาแล้วครับ ฉลามชนโอ้โหแชมป์ทั้งนั้นเลยเข้าสนามวันนี้
<laughs>
นะครับนี่คือแชมป์ชนแชมป์พี่น้องอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่มาดูแชมป์ชนแชมป์ ฉลามชนจาก ตำบลหอมชื่นของนายเติมหอมชื่น
อ่าฮะ
อะไรก็ไม่รู้เขียนมานะครับ แล้วก็มาแล้ว เบอร์เก้า
อ๋อวันนี้เบอร์เก้า
น้องหลังนะครับจากลุงอุ่นฟาร์มจังหวัดสุรินทร์
ครับควายเผือกที่มาท้าแข่งกับควายดำ
มาเลยครับ และก็มาแล้วครับเบอร์สี่เจ้ายิ่งใหญ่จากบุญเกิดฟาร์มของเชิดศักดิ์พลเสน นะหรือหมอ หมอโอจากหนองบัวลำพูมาแล้ว น้องบินเบอร์นะครับ เบอร์หนึ่งเพิ่มโชคนะครับจากชลบุรี นะครับ
เสียบินจูงเหรอ
อ่านะครับ
เสียบินจูงเหรอ
เพิ่มโชคเป็นลูกของใครฮะน้องบินครับ เพิ่มโชคเป็นลูกตัวไหน ขอประวัติหน่อยครับ เอาเบอร์หนึ่งเพิ่มโชคลูกตัวไหน ไอ้ช้างอุทัยนะฮะ
ช้างอุทัย
จากชลบุรีนะครับ เทอร์โบเป็นลูกของบัวขาวนะฮะ จากยโสธรใช่ไหม เป็นหนึ่งครับ มายังครับเป็นหนึ่งมาแล้วครับเป็นลูกของบัวขาว
มาแล้ว
จากกาฬสินธุ์ครับของพระครูใบดีกาวรายุทธอัครปัญโย อันนี้คือพระนักพัฒนาส่งเสริมชาวบ้านเลี้ยงควาย
ครับเดี๋ยวมันรู้สึกท่านจะมาด้วยนะเมื่อเช้า
มาด้วยครับต่อไปครับเบอร์สี่เจ้ายิ่งใหญ่
ครับ
เป็นลูกของ ใหญ่ห้างนา
เออใหญ่ห้างนาเดี๋ยวควายแถว
ใหญ่ห้างนาเป็นลูกของไอ้ทองสุข
ครับแถวนครสวรรค์
ตอนนี้ตายไปแล้วควายตันครึ่ง
ครับ
นี่คือรุ่นหลานในทองสุข
ครับ
ของบุญเกิดฟาร์มจากหนองบัวลำพูแชมป์ร้อยไร่ เป็นลูกตัวไหนครับ เบิ้มพันล้านนะครับ
อืม
แชมป์ร้อยไร่นะครับจากมหาสารคาม มารวย อยู่ไหนครับมารวยลูกตัวไหนครับ
แชมป์ชนแชมป์ครับ รุ่นฟันแท้
เงินอุทัย แสนอุทัย จากจังหวัด สุรินทร์จากคอกควายเมืองสุรินทร์ ตะวันฉาย ตะวันฉาย ลูกตัวไหนฮะ ใบหยก
ใบหยก ถึงแม้จะเสียชีวิตแล้วก็ยังมีลูกมีน้ำเชื้ออยู่มีทายาท
มีทายาทครับใบหยก จากย่าโมโคราช
<laughs>
ฉลามชน ลูกตัวไหนครับ
เจ้าสตังค์
ไอสตังนะฮะ จากชลบุรีอ่าชลบุรี น้องรัง มีพ่อไหม ไม่มีมีพ่อแต่พ่อไม่ปรากฏนะฮะหน้า
ลูกพระพาย
อ่าต้องขอบคุณที่มาร่วมนะฮะอ่าเอาครับเรียนเชิญกรรมการทั้งสามท่านตัดสินครับ
อ่ะฟังกันต่อท่านจะ ครับผมไม่
อ่าเมื่อกี้
อ๋ออ๋อ ครับ
ท่านคุณหมอเอ็กซ์ ยังค้างเราอยู่นะยังไม่ได้ตอบให้ชัดถ้อยชัดคำว่าสมัครสมาชิกสมาคมแล้วได้อะไรเชิญครับคุณหมอครับ
เมื่อกี้ค้างไว้ครับ ต้องเว้นวรรคไว้ให้การ ประกาศผลรางวัล สมัครเป็นสมาชิกกับสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยที่จะได้นะเร็วๆนี้เลยนะครับ วันที่ สิบแปด มีนาที่จะถึงนี้นะครับ ก็คือเดือนหน้า ท่านนายกสมาคมจัดอบรมเรื่องเกณฑ์การคัดเลือกพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ควาย และ และ มีการบรรยายเกี่ยวกับ เทคนิควิธีการในการตัดสินควายในสนามประกวด นะครับ เพราะฉะนั้นน่ะเวลาพี่น้องผู้เลี้ยงควายมาเห็นไหมครับว่ากรรมการทั้งสามท่านน่ะเขาไปมองไปยืนเล็งดูลักษณะเนี่ย เขามองอะไรบ้างนะครับเขาพิจารณาจากสิ่งใดบ้างในการตัดสินให้ควายตัวใดได้ที่หนึ่งนะครับ วันที่ สิบแปด นี้นะครับ มีจัดการ เสวนาการพูดคุยมีการ บรรยายโดย ผู้ทรงคุณวุฒิของกรมปศุสัตว์นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านสมัครเป็นสมาชิกสมาคมอนุรักษ์ควายวันนี้ ท่านมีสิทธิ์เข้าไปรับการฟังการบรรยายเข้าไปร่วมกิจกรรมในวันที่ สิบแปด มีนาคมนี้นะครับ ที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ส่วนสถานที่เนี่ยตอนนี้ทางสมาคมกำลังกำลังดูอยู่ว่า จะมีคนสมัครเข้ามามากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้ามากๆเนี่ยอาจจะต้องใช้หอประชุมใหญ่ๆ หรือถ้า สามสิบ สี่สิบ คนก็อาจจะใช้ห้องเล็กๆนะครับในการในการบรรยายในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ผมคิดว่ามันเป็นประโยชน์มากนะครับ ท่านมาดูกันอยู่นะครับ กรรมการทั้งสามท่านเดินเล็งเดินเดินดูนู่นเดินดูนี่ แต่ละรุ่นเนี่ยใช้เวลาเป็นชั่วโมง เขาดูอะไรกัน เขาพิจารณาอย่างไรกันบ้าง เขาดูส่วนไหนของควายนะครับ ถึงตัดสินให้ตัวนี้ได้ที่หนึ่งที่สองนะครับ ถ้าท่านสนใจในเทคนิคการดูเรื่องนี้นะครับ มันเป็นการคัดเลือกควายเพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ในอนาคต และการตัด ตัดสินของกรรมการเนี่ยมีเทคนิคทางวิชาการมีทางด้านใดถ้าสนใจนะครับเรียนเชิญนะครับ สมัครเป็นสมาชิกก่อนนะครับ งานนี้คนที่จะเข้าไปอบรมในวันที่ สิบแปด มีนาที่อุดรเนี่ยถ้าไม่เป็นสมาชิกสมาคมนี่ไม่มีสิทธิ์นะครับ
ไม่ให้เข้าห้องเลย
ถ้าท่าน ไม่ให้เข้าห้องเลยนะครับ ท่านจะเข้าร่วมได้นี่ท่านต้องเป็นสมาชิกก่อน
หกร้อยบาทเป็นสมาชิกตลอดชีวิตร่วมได้ทุกกิจกรรม
ใช่ครับ นี่คือหนึ่งกิจกรรมดีๆที่จะเกิดขึ้นเร็วๆนี้นะครับ
ครับ
ผมก็ก็เอาเอาประเด็นนี้ก่อนว่าถ้าท่านเป็นสมาชิกแล้วเนี่ยหนึ่งหนึ่งกิจกรรมที่จะจัดเร็วๆนี้แล้วนับว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรผู้เลี้ยงควายเป็นอย่างยิ่งก็คือกิจกรรมนี้นะครับ เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่จะได้
และอีกตัวหนึ่งเพิ่มเติมคุณหมอ ต่อไปสมาคมจะเอาน้ำเชื้อไปขายต่างประเทศ มันมีสองคำที่ต้องระลึกไว้ว่าหนึ่งเจ้าของควายต้องเป็นสมาชิกของสมาคม เพราะเราต้องทำงานภายใต้สมาคมถ้าท่านบอกว่าเออน้ำเชื้อ ก็ดีอยู่แล้วไม่จำเป็นต้องขายไปก็เรื่องของท่านแต่ถ้าท่านมาเป็นสมาชิกเราจะเอาน้ำเชื้อท่านไปขายต่างประเทศเราจะรับรองให้ว่าน้ำเชื้อผ่านการรับรองจากสมาคมอนุรักษ์และพัฒนาควายไทยนะพี่น้อง และกรมปศุสัตว์อันนี้ keyword มัน นะครับเพราะฉะนั้นอันที่สองคือต่อไป แน่ๆเลยครับตอนนี้มี พระราชบัญญัติออกกฤษฎีกาเรียบร้อยนะครับว่า ต่อไปคนที่เลี้ยงควายต้องทำมาตรฐานฟาร์มควายไทย เรามีสองอย่างนะควายเนื้อกับควายนมนะครับตอนนี้ที่แล้วเสร็จคือควายเนื้อแต่ที่ผมกับคุณหมอ เอ็กไปทำคือควายนมนะครับซึ่งมาตรฐานใกล้เคียงกันอันนี้เราจะต้องช่วยกันทำนะครับถามว่ายากไหมไม่ยากแต่ท่านจะต้องเป็นหนึ่งในสมาชิกของสมาคมเราถึงจะไปรับรองให้
ครับถูกต้องครับ
นะครับเพราะนั้นใครที่เลี้ยงควายอยู่หน้าวันนี้บอกเอ้ยยังไงเขาก็ช่วยกูไม่ได้เลยนะฮะเราไม่สามารถช่วยนะเพราะจะมีข้อบังคับระเบียบบางอย่างทำให้เราต้องเดินด้วยกันครับพี่น้องด้วยความเคารพเราไม่อยากให้ท่านเสียเงินหรอกแต่เราเงินหกร้อยเราระลึกเสมอเราจะให้เกิดความคุ้มค่าอย่างที่สุดไม่ว่าเป็นองค์ความรู้ไม่ว่าเป็น network เครือข่ายต่างๆเราจะเติมให้อ่ะเชิญครับคุณหมอครับ
ครับ จะเห็นได้ว่าที่เล่าเล่ามาเนี่ยนะครับทางผมกับอาจารย์ต๋องพูดมาท่านผู้พันพูดเนี่ย จุดหมายปลายทางเราต้องจะทำอย่างไรให้ควายไทยเราเนี่ยออกไปสู่สากลได้นะครับ เห็นไหมครับว่าเราอาจทิศทางของเราจะมีการขายน้ำเชื้อไปยังต่างประเทศในอนาคตนะครับ การที่จะไปสู่สากลได้เนี่ยเราก็ต้องพัฒนา ระบบมาตรฐานฟาร์มในการเลี้ยงของเรานะฮะ มาตรฐานฟาร์ม ควายเนื้อออกมาแล้วนะครับเดี๋ยวประกาศใช้เรียบร้อยแล้วนะครับวิธีการดำเนินงานของกรมปศุสัตว์ต่อไปก็จะมีคณะกรรมการในการตรวจสอบนะครับท่านก็สามารถไป ติดต่อยังสำนักงานปศุสัตว์อำเภอบริษัทจังหวัดหรือบริษัทเขตบอกว่าผมอยากได้ใบมาตรฐานฟาร์มควายเขาก็จะมาตรวจสอบท่านว่าเออสถานที่เป็นยังไงมีคอกถาวรไหมมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรก็ก็ก็ปฏิบัติตามตามตามข้อกำหนดนะครับเป็นข้อกำหนดหลักข้อกำหนดรองถ้าท่านปฏิบัติได้ตามเกณฑ์แล้วเนี่ย ทางกรมปศุสัตว์ก็รับรองท่านเลยว่าท่านเป็นฟาร์มมาตรฐานควายเนื้อของประเทศไทย นะครับเมื่อผ่านการรับรองเนี่ยการจะออกสู่สากลไปยังประเทศเพื่อนบ้านไม่ว่าประเทศเพื่อน